ซื้อกันไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่น ใบและนี่คือแก้วเก็บความเย็น ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร ตานกนางนวล Seagull คอลเลกชันนี้ของตานกนางนวลคือ
คอล
Season Vibe ครับที่เก็บความร้อนได้ หก ชั่วโมง แล้วก็เก็บความเย็นได้ แปด ชั่วโมง การออกแบบสีสันของแก้วเนี่ยอย่างอันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า
การ
First Sakura จะมีการไล่โทนสีจากสีชมพูเป็นสีม่วงอ่อนๆ ซึ่งก็ไม่ได้เข้ากับหน้าผมเท่าไหร่เลยวัสดุสแตนเลสเกรด
วัสดุ
สามศูนย์สี่ อย่างดี แล้วก็มีฝาเกลียวมาให้ซีลสุญญากาศเหมือนทั่วๆไป พร้อมกับฝาเปิดตรงนี้ที่ก็เปิดแล้วก็ยกซดได้เลย ที่ก้นขวดมีเสริมยางกันลื่นบริเวณรอบๆนี้ที่สัมผัสกับโต๊ะครับ เวลาไปวางเนี่ยมันก็จะไม่เลื่อนถลายง่ายครับหนึบเลย เทคืนก่อนเดี๋ยวล้นปิดฝาไม่ได้ เออลืมบอกแก้วที่ใส่น้ำแข็งมาเนี่ยเป็นของนกนางนวลเหมือนกันนะครับ เป็นไซส์ หนึ่งจุดสอง ลิตร รีวิวไปแล้วไปดูในช่องได้ ส่วนตัวนี้ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร เอาไปใส่น้ำตามคาเฟ่เนี่ยได้สบายๆ แต่ผมขอใส่อันนี้ละกัน ซีลแน่นทั้งฝาทั้งเกลียวเนี่ยคว่ำไม่ต้องกลัวหก หรือว่าจะล้มเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกจะหลุดจะหล่นจะหยดออกมา มีหกสีให้เลือกครับ แล้วราคาเบาๆตามที่เห็นแล้วมาดูตรงนี้ชัดๆครับ ขายไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่น ใบ แล้วถ้าถามว่าแก้วนี้มันดียังไงทำไมคนถึงซื้อไปเยอะขายไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ใบ เอาจริงๆเลยนะครับ มันสวยครับและยังได้แบรนด์คุณภาพตานกนางนวลอีกด้วยปะจัดได้เลยที่ตะกร้าที่ผมแปะไว้ตรงนี้เดี๋ยวสีที่อยากได้จะหมดนะ ไปครับ